นี่นะ เอาละก่อนใบพัดจะหยุดยังไอ้ล็อกหยุดจบเลยนะ มือเดียวเลยนะทุกคน เอาละไม่รู้แล้วครับ ถือไว้นะครับ ดูที่ว่ามือเดียวจะแน่แค่ไหน นะครับอยู่ได้อยู่ไหมนี่นะฮะอยู่ได้อยู่ไหม เออไอ้รู้ซะบ้างนี่นะ อยู่ได้อยู่เลยเอาดูนะฮะ แต่ส่วนอื่นจบเลยนะ แต่ได้แค่หาง นครจะไม่ไหวแล้วนครจะตายแล้วเร็วเข้า จะเป็นลมนะครับใบพัดจะหยุดแล้วเออนะครับ ใบพัดนครจะหยุดแล้วอ้าว นี่ครับไม่ใช่หาง ตั้งไม่ใช่หางเนี่ย เออปล่อยไปเออ ถ้าปล่อยให้โอกาสนะ ว่าดูดูดูเอาแล้วครับ ครับยังเหลือครับยังเหลือดูนครดูนครนครก็จะไม่เหลือแล้วใบพัดจะหยุดจะหยุดหมุนอยู่แล้ว ดูนี่ไม่น่าเชื่อนะครับ อ่าจะหยุดหมดลมหายใจ จะหมดลมเอาเร็วโอ้โห นี่นะ ใครแตะพื้นทีหลังนะครับช่วยกันดูช่วยกันดู นะ ช่วยกันดู โอ้โห แหมประคองได้เลยนะ แหม ใจแข็งนะแล้วพอนะ ใจแข็งหน้าดู เออไปพักก็จะหยุดอยู่แล้ว โอ้โหอ้อ นะครับเหลือน้อยเหลือน้อยแล้วเออเหลือน้อยแล้วเหลือน้อย อืมเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วอืม อ่านครเก่งมืออะไรโดนทันทีนะ อ่า แต่มาเหลือน้อยแล้วตอนนี้เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว เหลือน้อยแล้วโอ้ เหลือน้อยแล้วครับเหลือน้อยแล้วครับ นครจะรอดไม่รอดก็ตรงนี้ชั่วโมงนี้ อืมแต่พื้นยังแตกไปเป็นไงเลี้ยงไว้แตกเลี้ยงไว้ อืม เออแตกเป็นไง อ่ารอแรกพ่อแม่อยู่แล้วครับอืม เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มตายตัวเล็กน้อย จะเลี้ยงไม่ไหวแล้วครับนี่นะอ้า เป็นไง อ่าอย่างดีอยู่ดีอยู่ไม่เป็นไร ให้โอกาส ใบพัดจะหยุดแล้วนครใบพัดจะหยุดแล้ว โอ้โห จะหยุดอยู่แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงยังยังอยู่ ยังได้อยู่เออ เอาแล้วนครจะไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้ว หมดลมเมื่อไหร่ ตายอันนี้อ่ายังหายใจอยู่ยังก็แมวก็แมวอยู่ โอ้โห นะครับตอนนี้เหลือสี่ลำแล้วครับสี่ลำแล้วครับอ่าฮะมีที่หนึ่งและที่สองเท่านั้นนะครับ แต่ที่หนึ่งเนี่ยได้เยอะอ้าว เอาแล้วครับเป็นไงครับแท็กเป็นไงแท็กโอ้โหแท็กดีเว้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเครื่องบินแท็กโอ้ยลอยตัวดีเหลือเกินของนครเนี่ยโอ้โหไม่มีเรื่อง อะไรก็ไม่รู้ โอ้แท็กเป็นดีจัง โอ้โห เอาเข้าตาอ้วนขึ้นไปทำไมบนนั้นล่ะไปโอ้โหเกี่ยวไว้อย่างนั้นแล้วใครก็จะไปทุบได้โอ้โห ดูสิเกี่ยวไว้เลยดูสิเนี่ยโอ้โหขาเกี่ยวไว้เลยไม่ไปไหนเลยใจไม่มุมใจมุมอยู่บน อ่า โอ้โห เอาแท็กใจเย็น แหม เราอยู่ที่เตี้ยสบายหล่นก็ไม่เจ็บพวกนั้นเลยเหรอพังก็หล่นมาก็พัง เนี่ย เอาละแท็กสบายแล้วเว้ย สบายแล้วนครเนี่ยยังไม่ต้องห่วงนะครับนะ อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนับเลยเนี่ยนับถอยหลังเลยนคร โอ้โหมือร้อนอยู่มือพองเนี่ยนครมือพองเนี่ยนครมือพองแล้วเออเผลอๆต้องตัดนิ้วทิ้งเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมือเริ่มเป็นหนองแล้ว โอ้โห โฟมกัดมือ เดี๋ยวนครโฟมกัดมือแล้วนี่ มือเป็นหนองนะ หมอต้องตัดนิ้วทิ้ง เมื่อกี้หมอก็บอก นะหมอสมจิตบอกเนี่ยต้องตัดนิ้วทิ้งนิ้ว โอ้โห อ้าวแล้วครับแตกลงไปแล้วเหลือสองลำเฮ้ย เฮ้ยเลี้ยงไว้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 เออ เออขออีกอีกอีกโอ้โหต้องเลี้ยงไว้อีก โอ้โห เฮ้ย โอ้ ว่า ครับ
โอ้ยพร้อมได้กันแหละ แพ้ฟาว แล้วแล้ว
<laughs> โอ้